เจ๊ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสองสาวในช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนนะ
น้องตุงนะคะ
หนองตุงนะคะ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือหนองตุงนะคะที่
น้องตุง คือวันนี้พี่ใหม่จะพามาว่ายน้ำอีกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
<laughs>
คือใหม่กับน้องหอมหนุ่มนะคะ จะพา ไปกินของเด็ดอร่อยของเมืองเชียงตุงนะคะที่เปิดร้านมาอย่างยาวนานมากๆนะคะเขาบอกว่า
ใช่ค่ะ ดั้งเดิมยะ ดั้งเดิมยะ
ดั้งเดิม
ดั้งเดิม
อาหาร อาหารมันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรของกินเด่นก็ว่าได้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันเป็น กับข้าวก็ไม่ใช่นะ เดี๋ยวทุกคนต้องไปดูดีกว่าว่าจะอร่อยขนาดไหนแล้วเขาเปิดมานานมากนะคะ มีอยู่ประมาณ3ร้านเนาะที่เราจะไปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไปเจอสาว ในเวง
งามใช่
นะคะ แล้วเราไปเจอกันที่ร้านดีกว่าว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากเจอสาวแล้ว <laughs>
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ รู้สึกว่าเราจะเคยไปกินอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ข้าวเส้นข้าวเส้น
ข้าวเส้นเนาะข้าวเส้นนะคะ
เขาเรียกว่าข้าวเส้นจาง
ใช่แล้วก็เป็นร้านที่อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็เปิดมานานมากๆ
ค่ะค่ะ
เราต้องไปชมแล้วก็ไปลองไปกิน ดูนะคะ ทุกคน
ใช่
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะว่า
แต่ตอนนี้เราต้องไปตามหาสาวเย้
ตามหาสาวก่อน แล้วทีนี้ถ้าเกิดทุกคนมาเชียงตุงนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ต้องไปชิมให้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาเชียงตุงนะถ้าไม่ได้ไปชิม
เชียงตุง
มาไม่ถึงเชียงตุง
ใช่
นะคะ กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ ตอนเย็นๆน่าเล่นออกกำลังกายมากนะคะ ที่หนองตุงเนาะริมหนองตุงคือแบบว่าเขามีที่ออกกำลังกายนะคะ แต่บางที ห้ามเดินเดินแล้วก็สะดุดล้มนะคะ ไม่นั้นจะตกได้นะ เพราะมันมีร่องอยู่
ค่ะ
นี่บรรยากาศตอนเย็นนะคะ คือแบบ
นี่คนเขาไปออก
ถนนหนทางเขาดีแล้วนะคะ ดีมากขึ้นแล้วนะคะ หนองตุงนี้เป็นจุดเด่นของเชียงตุงเลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรสัญลักษณ์เหรอ
ใช่ค่ะสัญลักษณ์
เป็น mark เนาะเป็นจุด mark ที่สำคัญของในเวียงเชียงตุงเลยนะคะ
เพราะว่าในทำไมเขาเรียกเชียงตุงเชียงตุงเนี่ยเพราะว่ามีหนองตุงนี่แหละ
ใช่เพราะมีหนองตุงเขาก็เลยเรียกว่าเชียงตุงหนองตุงนะคะ
เชียงตุง นี่คือร้านมันไม่นายเนาะ
เนี่ย
กินแล้วไม่ให้ลืม
ไม่ดู
มันไม่ไหนก็คือลืมไม่ได้อะมันไม่ไหนก็คือไม่ลืมอย่างเงี้ย
เหมือนฝนจะมานะเนี่ย
ใช่มันเป็น
อุ้ยน่าออกกำลังกายเนาะต้นไม้ร่มเย็นมาก
ใช่ ในวันเรามาออกกำลังกายกันเถอะ
เอ้ยเหมือนคล้ายๆกับเหมือน เวียดนามเลยอะที่มันมีหนองแบบเนี้ย
เสีย ว้าวสุดยอด
ใช่ใช่ใช่หนองกว้างๆนะ
นี่วันว่างๆเรามาออกกำลังกายที่นี่
ใช่ออกกำลังกายนี่
วิ่งรอบหนองตุง
หนองนี่ก็กว้างมากนะคะจะเห็นทุกมุมเนาะ
ใช่
เห็นวัดพระเจ้าอ๋อไม่ใช่พระเจ้าชี้เนาะพระเจ้าชี้นะคะแล้วก็เห็นจอมคำจอมศักนะคะเห็นทั้งสามจอมเลยอยู่ที่หนองตุงนะคะ นี่จะมีคนออกกำลังกายริมหนองตุงเยอะแยะนะคะ
อ๋อเขาตั้งเหมือนตำรวจเนี่ย
จะรอบแล้ว <laughs> คนตั้งดีเนาะเดี๋ยวเปิดเฮดดี้เหรอ
ใช่แต่ก็มา ตัวตั้งใจเป็นหุ่นเดียวเนี่ยแล้วก็เดียวตั้งใจ
ตั้งใจนี่ออกกำลังกายอะไรนั่นเนาะ โอ้ยเรื่องฝนมันเริ่มเม็ดแล้วนะ
ฝนเริ่มมาแล้ว
เฮ็ดมันนี่ได้ขามิ่นเนาะให้มันกองเนี่ย
แต่ เฮ้ยพี่เข้าไปในนี้ปลุ่มวะ
ฮะ
จะเอ๋จะเอ๋ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่จุดชมวิว
ว้าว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 
ว้า ว
แล้วอุ้ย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 
อุ้ยเขาเปิดให้ร้านใหม่ที่เจ้าวะเนี่ยเนาะ สุดยอดอ่ะ
อุ้ยเออเป็น
ให้เปิดร้านใหม่เนี่ยมาเช่าได้เลยเนี่ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเสียงอะไร เต้สวัสดีค่ะไหมซุงค่ะ เจอกับพี่นิดพี่นินนะคะนินินนะคะ
มารอที่ร้าน ค่ะ ร้านเขายังไม่เปิดเลย
ยังไม่เปิดเลย
อีกครึ่งชั่วโมงถึงจะได้
เอ้ยนั้นเราไป
เอ้ยเราไปช่วยเขาไหม
เราไป
<laughs> ไปช่วยเขาไหม
ไปไหมไปไหม
<laughs> ช่วยดีกว่า
เขาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงเหรอเดี๋ยวเราไปหนองตุงก่อนไหม
ได้ได้ได้เนาะไปร้านอื่นก่อนก็ได้เนาะ
เนาะเดี๋ยวจะพาพี่เขาไปกินอะไรนะ
ร้านในตำนาน
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ <laughs> ร้านในตำนานเนาะ ไปค่ะไปกินของอร่อยนะคะในเชียงตุงนะคะไปค่ะ นี่นะคะเรามาถึงแล้วนะคะอยู่ตรงนี้จะเห็นวิวหนองตุงนะคะแล้วร้านก็จะอยู่ตรงริม หนองตุงเลยนะคะอยู่รอบๆหนองตุงนี้นะคะนี่ค่ะร้านนี้นะคะขายมานานมากก็คือจะเป็น โถพูนวยนะคะโถพูนวย
ข้าวเส้นใส่บาทนึง
ข้าวพูนวย
กินน้ำโถยะ
นี่ก็กิน
น้ำโถใส่มาลังไหม เอาอีกนะเอามาลังอีกนะน้ำโถแก้วนึง
นี่ก็กินน้ำโถกอะ
บี้กินนั้นหัว
ข้าวพูนวยโอ้ข้าวพูนวยกันนะ
พี่ก็ช่วยกินพี่ก็ช่วยกินสิ
โถพูนวย เดี๋ยวช่วยกินโถพูนวยนะคะโถพูนวยหน้าตาจะเป็นแบบไหนต้องดูนะคะ
คุณนอย เรียกง่ายๆข้าวคุณอุ่น
โถเหลืองเอาสองหวานเนาะ
เรียกว่าข้าวฝุ่นอุ่น เขาใช้โถทำนะ
ใส่พริก
นี่
ใส่พริกเนาะ
เออเอาใส่พริกก่อนพี่ใส่พริกใส่พริกนะ
เอาตามใจอุอะไร
เออตามใจว่า
ข้าวซอยผมใส่เนี้ยหวาน
เขาใส่หวานเนี่ย
ข้าวซอยใส่หวานไงถั่วพูนวย
นี่ คือปลาต้องโก
เขาถ่ายอินหนึ่งเนาะ <laughs> ย้อนถ่ายอินหนึ่งเนาะวะ
ไล่
ขายมาถึงแล้วว่า
ปลาต้องโก
ขายถึงแล้ววะ
กี่ขายมากี่ปี
มีใส่สิ
มันไม่รู้เนาะ
ตอนนั้นเยอะ
ใส่ข้าวซอยข้าวหวานเนาะ
ไข่เขาใส่ด้วยนะ
ทางหวานใส่ข้าวซอยใส่เจเจใส่ข้าวซอยอะ
ไข่นี่เป็นใส่สังอ่ะ
ทางหวานใส่ข้าวซอยเนาะ
ใส่น้ำถั่วไข่มึง
น้ำถั่ว อ๋อไข่เมืองใส่น้ำถั่วจะมีแรงนะคะ
เมื่อเขามาหนักไปกำลังอันบอกยังไงนะคะ
ว้าว เครื่องครบเลยนะคะ ต้องใส่ข้าวซอยด้วยนะคะถึงจะอร่อย ข้าวซอยค่ะทุกคนอันนั้นคืออะไรผักส้มแตกนะ ผักส้มนะคะผักส้มดอง
ผสมเต็กตอนเขาลงเขาจะเต็กไหม
เอาเลย เขาใส่ต้องใส่ไอ้ปลาต้องโก
นี่ข้าวซอยหน่อยปะ
ก็ซอยค่ะ
ด้วยนะ ถ้าเขาจะใส่นี่ใส่ปลาต้องโกด้วยนะคะ ปลาต้องโก ขายจานนี่คือทิ้งอย่างเงี้ย
ใส่
ทิ้งเนาะจะชามหนึ่งประมาณ
ใส่พริกหน่อย
1,000 จานนะคะ 1,000 จานนี้ก็ตก
ใส่พริกกันเนี่ย
แต่ก่อนผักส้มก็ไม่ใส่อ่ะ
ประมาณ 100ไม่ใช่120 บาท <laughs> พูดผิด อันนี้ร้านนะคะร้านนี้น่าจะปรับปรุงแล้ว
จะก้อยเมาอยู่จะก้อย
<laughs> มาเลย
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟค่ะ
เรียกเสิร์ฟ
อันนี้เสิร์ฟให้ตัวเองใช่ไหมคะ
เสิร์ฟให้ตัวเอง
ค่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
นะ
เราสั่งถ้วยหนึ่งแล้วเรากินด้วยกันเนาะเพราะงั้นแบบเดี๋ยวไปร้านอื่นกินไม่หมดเนาะ
กินไม่หมดอะ
เรากินด้วยกันกินด้วยกันนะคะ
ต้องให้ชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม
ค่ะ เดี๋ยวชิมดูเนาะถั่วพูเหลืองเนาะเขาเรียกเนาะ
ร้านนี้เคยมากินบ่อยไหม
เคยมากินบ่อยไหมตอนเด็กๆมาบ่อยมากเนาะตอนเด็กๆก็ไม่ใช่เหมือนเวลากลับมาเชียงตุงเนี่ยค่ะก็มาทานบ่อย
ร้านนี้ ตอนนี้มาบ่อยอะ อ๋อ
เพราะว่า น้ำเต้าหู้เขาก็อร่อยแล้วก็อันนี้เขาก็จะอร่อยอร่อยกว่าที่อื่นเนี่ย
ถั่วพูนวยนี่เป็นของพื้นเมืองไตเหนือจ้ะจ้ะไต
เออ ไตเหนือก็ใจไตหลงก็ใจนอไตหลงก็ใจนอถั่วพูเขาในห้องถั่วพูเหลืองอันน่ะนอถั่วพูเหลืองอันน่ะ
หลวงกับใจอะ เอาถั่วพูเหลือง ไตหลวงก็ใช่
ไตหลวงก็ใช่ไตเหนือก็ใช่
ไตเหนือก็ใช่นะคะ
น้ำโถมายาว
เอา น้ำโถมาแล้ว
นา
พอ
นามาลัย
ใส่มาลัย
ใส่มาลัย
ฮะ
นามานะนาน้ำโถมานะ
ใส่มาลัย นาน้ำโท
อ๋อมาลัยก็
นา
มาลัยนี่เพิ่งรู้นะไอความรู้ใหม่ใช่ไหมมาลัยนี่คือ
มาลัย มาลัย มาลัยภาษาพม่า
ภาษาพม่าอ๋อ
มาลัยเนาะ
อันนี้คือหน้ามันอันไม่ใช่หน้ามัน
ชอบกิน น้ำมัน
หน้าน้ำโท
คือหน้าน้ำเต้าหู้นั่นเองนะคะ
หน้าน้ำโท
ไม่ถูกสักคนเลย
ภาษาเขานี่แหละนะหน้าน้ำโถ
ใช่ไหม มันไร ถ้าเป็นกะเพราบาเจีย
อ่ะ ฮูกี้
หยีมันนะ
หยีมันน่ะ
อ๋อเย็น
หยีน้ำโถน่ะ
นามันเนี่ยเนาะ
น้ำโทน อ่ะไทยเขาก็ติมีอยู่เนาะแต่
ใครมันก็มีจ้ะ
มีกา
มี
โอ้อันนี้มีเมียอันมีวะ
มีมีถึงสองจานอ่ะ
อ๋อ
สองอ่ะ
มาลายเอีย
มันไร
อ๋อ มาลาย มาลายยืดมาก
หยุดมาก
อุ้ยพี่ต้องอ้าแบบยาวๆเลยอ้ายาวๆ
ไอ้คำเดียวเลย
อ่ะอย่า
ไอ้คำเดียว
ใช่ไหม ไอ้งั้นหอมหนุ่มกินโชว์หน่อย
ทั้งจาน
ชิมชิมค่ะ
ทั้งจาน <laughs>
คำเดียว จริงๆค่ะ จริงๆร้านนี้เปิดมายาวนานใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมร้านค่ะเปิดมายาวนาน
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ถึงรุ่นลูกแล้วหรือเปล่า
อืม
เอ้ยรุ่นลูกเนาะ
รุ่นลูกน่าจะรุ่นลูกใช่ค่ะ
อืมสมัยก่อนแม่เขาขายอืม อืม
อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงออก
อร่อย
เหมือนเดิมเป๊ะเลย
ยังไงบ้าง
มันจะ
รสดั้งเดิม
แต่ว่า
มันๆรส
มัน
ใช่ค่ะรสดั้งเดิม
ดั้งเดิม มันคือถั่วพูเหลืองเนี่ยจริงๆก็คือของจีนก็ว่าได้เนาะมันมาจากจีนก็ว่าได้เนาะมันจะ
อืมใช่ใช่ จีนทาง12ปันนาเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่มันมาจากทางนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็มันจะหอมน้ำมันมาซาล่าหรือเปล่าน้ำมันมาซาล่าแล้ว
อ๋อหมักมัสลาเนาะมัสลาเออ
น้ำมันมาซาล่าใส่อย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นถั่วพูเมืองเฮานี่เป็นเฮาสาวถั่วพูเมืองเฮา ข้าวปุ้นอุ่น
เขาคุณอุ่น
ถ้าเป็นข้าวปุ้นอุ่นนี่มันเขาจะใส่สีเจ็ดแกรู้เนาะ
อืม ใส่ถั่ว
ใช่
เออข้าวปุ้นอุ่นนี่มันก็มีหลายอย่างนะ
สี อ่า
มีทั้งถั่วลิน
ที่เอาถั่วลิสงนะถั่วดินเนาะถั่วลิสงเนี่ยเวลาเรากินเนี่ยมันจะหอมแค่
ถั่วลิสงใช่
สีเจ็ดอะ
อ๋อ
กะละเป๊ะ
กระลับ
คุณ
ไม่ใช่
กระเทียมกระเทียม
เดินกะละเป๊ะ อะไรไหมกระเทียม
น้ำมันกระเทียมอืม
น้ำมันกระเทียม
มันใจครับคุณเดินก็มีอะไรมีอันครับคุณกะละเป๊ะนะ
อันนี้นี่กะละแป้น่ะอันนี้
อันนี้กะละแปะ
อันนี้กระเป้อะ
อันนี้ถูน้อย
ถั่วน้อยอะ
อืม
ถั่วน้อย
ถั่วน้อยกะละแป้ก็เหมือนกันค่ะ
ถูน้อย
ถั่วน้อยกระเป้คนละอย่าง
เราเป็นคนละอย่าง
คนละอย่างอะ
ว่าอันนั้นมันจะสีเหลืองกว่า
สีเดินก่อนเนาะ
อ๋อ
มีถั่วกะละเป้กับถั่ว
ครับคุณ
อืม
เหลือง
นี่เป็นถั่วน้อย
ถั่วเหลืองก็คือถั่วลันเตาเนาะ
ถั่วลันเตา
อ่าใช่ใช่ถั่ว
มันจะถั่ว
เนาะอืม
ลันเตาใช่
ลันเตา
อันนั้นกะละเป๊ะ
เขาจะไม่ เขาจะใส่ข้าวด้วยนะแล้วก็มา
อืม
ผสมกับถั่วเนี่ย
เนาะ อ่า
ใช่แต่กะละเป๊ะนี่ไม่ใส่ข้าว
มันจะเป็นคล้ายๆกับโจ๊กเลย
ไม่ใส่ข้าวเนาะอ๋อ
กระเป้ไม่ใส่มันเปรี้ยวแล้วเนาะ
เป๊ะอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ลองดูคนนี้กินบ้างคนนี้กินเหมือนเด็กเลยนะพริกไม่มี
เป๊ะ เป๊ะแบบนี้
อร่อย
หอมเจียวไม่มี
หอมเจียวมีอยู่
มีวะ
อ่าขอนั้น
น้องใหม่ชิมหน่อยไหมชิมหน่อย
เอ้ยชิมค่ะต้องชิมค่ะ
กินหน่อยไหมอืม
เฮ้ยต่อ
เฮ้ยหนูเปิดก่อนเจ๊แล้วนะเนี่ย หนูเปิดก่อนพี่สาวแล้ว
นี่ค่ะต้องไปชิมก่อนน้องหอมหนงนี่
ทุกวันนี้คนเยอะเนาะวันนี้คนไม่ค่อยเยอะ
ใช่ค่ะ
อืม
เอาวะ
แล้วจากว่าวันนี้เรามาเช้าด้วย
ใช่ต้องเขาขายถึงตอนเย็นๆนะเนาะ
ตอนเย็นๆเนาะ
เขาออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มากินแบบเนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่เยอะเลย
ย
ทำไมวันนี้เราถึงมาเช้าเพราะว่าเมื่อกี้ฟ้าครึ้มๆนะคะ
กลัวฝนตกฝนตก
โอ้ฝนตก
อ่ะ
อืม
ชิมร้านละนิดร้านละนิดเนาะ
ร้านนั้นร้านละถ้วยร้านละถ้วยพี่
เขาจะ เขาจะเปิดร้านนี่ช่วงไหนช่วงนี้เลยใช่ไหม
ช่วงเย็นไงอืม 5 โมง
ช่วงเย็นนี้ได้ วันนี้กี่โมงแล้วอะ ห้าโมงแล้วเหรอ
โอ้จะ5 โมงแล้ว
เออจะ5 โมงละ
จะ 5 โมงแล้วนะคะเขาเปิด5 โมงเฮ้ยเปิด4 โมงน่าจะเปิดเนาะ ชิมอีกคำนะ
แย่งกินแย่งกิน เปล่าเรากินด้วยกัน
พี่
อร่อยอยู่
<laughs>
แต่ละร้านก็จะ รสชาติก็จะแตกต่างกันนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ร้านนี้เขาเปิดมานานอ่ะ อร่อยมากมาเชียงตุงห้ามพลาดนะ ต้องมากินให้ได้นะคะถั่วพูนวยนะคะเอ้ยแล้วก็เต้าหู้นะคะที่นี่เนาะตอนเย็นๆช่วงเย็นๆเนี้ย
ใช้ช้อนเลย
ให้ช้อน
ตะเกียบไม่ไหวแล้ว
ตะเกียบ
ไม่ได้แล้วใช้ช้อนเลย
มันไม่เมะเองนะ
มันนี่
เราไปใส่
เดี๋ยวเราจะต้องไปกินอีกร้านหนึ่งนะคะทุกคนคือเราจะไปกิน เดี๋ยวค่อยไปติดตามชมที่นู่นนะคะว่าจะเป็นอะไรแล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบไหนเนาะต้องไปรอชมให้ได้นะคะ นี่ถามน้องหนุ่มว่าอร่อยไม่อร่อย
อร่อยมากค่ะจานเนี้ยถ้าเลล่านุ่มจะเลนะ
จานไม่เหลือ <laughs> ตลก แปลว่าอะไรนะไม่เข้าใจ
เล มันติดจานถ้าเลล่าหนูก็จะเลนะคะอร่อยมาก
เละ
มากเลยค่ะ
ก็
เล
โอเคโอเคไม่ต้องพูดเยอะ
จะให้หนูเลอะไรเยอะ
อร่อยอร่อยไม่อร่อยนี่อันนี้ดูจานดูจาน
อร่อยอร่อย
ดูจาน
นี่
ดูจานนะคะ
นะคะดูจานนะคะหมดเลย
หมดเกลี้ยงเลยนะคะ
เกลี้ยงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอา เปิดแก้มกันเนี้ย
อ่ะ เรียบร้อยแล้วเออเรียบร้อยแล้วเออโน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 เป็นซ้ำเป็นซ้ำเป็นซ้ำ
จอยกันจอยกันไหน ไม่เอาไม่เอา หารกันหารกัน
ล้างหน้าล้างหน้า
เซกันเซกัน
อ่ะเอาจีเอา
หารกันมา ฮะ
เอาออกไว้ก็หมื่น
เออ
เฮาสองก็เนาะออกไว้ก็หมื่นเนี่ยก็ทาวันหรือก็เอางั้นดีกว่าเนาะ
เออเออเออ
จะไร
ที่ร้านเราจะหารกันนะ
จะไรเกรงใจหน่อจำไรเจงเกรงใจหลายๆผาย
แต่มัน
นี่
มันจะไร
แต่คือแบบมันจะได้สบายใจอะมันจะได้
เจ๊ใหญ่สองคนเรากำลั
ถูกไหม
สบายใจ
ใช้เงินกันอยู่
งจะพาน้องเล็กมากินเนี่ยลงทุน
อันนี้
อัน
คนละ
คือเรา
นี้เก็บไว้ก่อน
หมื่นเลยนะคะ
<laughs> ต้องรวมกันก่อนนะคะ
รวมกันก่อน
ใช่
รวมกันก่อนเดี๋ยวจะไปกินอีกนะคะเดี๋ยวจะพานะคะ สองสาวนะคะไปชิมร้านที่แบบ โบราณแล้วก็ร้านที่อร่อยที่สุดในเชียงตุงด้วยนะคะดิมอยู่
จันขาวไว้ฟังเนอะ จันขาวไว้ฟังเนอะ
ดิมดิมหนองตุงนี่เองนะคะเราเคยไปกินครั้งหนึ่งซึ่งมันอร่อยจริงนะคะถ้าใครมาเชียงตุงนี่ก็ห้าม
เบื่อแล้ว
เด็ดขาดห้ามพลาดเด็ดขาดต้องไปกินให้ได้เลยนะคะถ้าคือแบบมาเชียงตุงแล้วไม่ไปกินนี่คือมาไม่ถึงเชียงตุงนะคะ
มาไม่ถึง
โอเค
จะพาสองสาวไปกินนะคะ
ไปค่ะเป็นไรรอชมเนาะ
ไป ลุยกันนะคะ
เราก็ยังไม่รู้เลยนะนี่
วันนี้กินอย่างเดียวใช่ค่ะ
ใช่
ไปค่ะ มีเงินเยอะแล้วกลับบ้านได้ นี่นะคะเมื่อกี้เราจะมากินก่อนแต่ว่าเขาไม่เปิดนะคะตอนนี้เปิดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเป็นร้านที่แบบขายมา3 รุ่นแล้วนะเราถามมาแล้วเนาะ 3 รุ่นแล้วนะคะคือนานมากแล้วก็เป็นร้าน <laughs> ร้านในตำนานก็ว่าได้นะ
ตำนาน งานในเชียงตุงนะคะ
ไปค่ะเราไปกินนะคะพา
เคยมีลาลามากินเนี่ยกับตาเนาะ
เออ เอ้ยมีลาลามากินด้วย
เออต้องในซันแพคเขา
อ่า
สูงๆเราเป็นคนใจ
อ่า
กับตาก็มีกับตุ้มเหลือเดี๋ยว
เรามากินแค่ครั้งเดียวนะคะแต่เราติดใจเลยนะคะนี่เครื่องของเขานะคะ
มีตัวซับต่อไกลๆ
นี่อันนี้รุ่นหลานนะคะที่เขาทำอ่ะ
อ๋อเขาซอยก็มีเขาเส้นก็มีเนาะ
วันนั้นเราก็มากินครั้งหนึ่งนะคะที่เรามาฟิตเนส นี่ปิ้งย่างก็มีขาย
ว่า
ร้านจะเป็นแบบนี้นะคะร้านจะแบบนี้
อีกหนึ่งนิดหนึ่งเนาะใส่กัน
กิน เอาสั่งเราไปดูนะคะว่ามีอะไร
มีอะไรบ้างเดี๋ยวถามน้องเขาเนาะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียว นะคะ
ข้าวเหนียว
พูดภาษาไทยไปต้องพูดภาษาไทยกับ
เป็นข้าวอัว
ข้าวอู
ตั้งแต่เขาอูกา
ปีเป็นข้าวอัว
ข้าวเหนียวไง
อูไล่ก่อน
แซวแซวแซว
ไม่กินแล้วอู้ไล่ไงเขาอู้
มันมีไข่ทรงเครื่องไข่ทรงเครื่องเอานะคะนี่ข้าวซอยนะคะนี่ข้าวซอย ต้องไปดูไปชิมกันนะคะ จัดมาเลยค่ะ เอาอะไรพี่นี่
ข้าวเส้นจาง
เอาข้าวเส้นจาง
มาเชียงตุงก็ต้องกินข้าวเส้นจางข้าวซอยโค
ข้าวซอยโค
ข้าวเส้นน้ำโคเองเนาะ
มีข้าวเส้นข้าวซอยเอ๋เนจิ
นิน
นะจี
นี่ก็
ปีกินข้าวเส้นจางปีขยะข้าวเส้นจาง
ข้าวเส้นจาง น้องหอมหน่อมาอะไร
เอาข้าวเส้นจางใส่ไส้
ใส่ไส้
<laughs> ใส่ไส้
ใส่ไส้เอาไส้น้องหอมหนุ่มก็ได้เนาะ
อุ้ยหนูไม่มีไส้แล้วอย่างเงี้ย
ใส่ไส้ ที่นี่นะคะเขามีเด็ดตรงที่ไส้นะคะใช่ไหมคะ อร่อยตรงที่ไส้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั่นอร่อยที่ไส้ค่ะต้องกินไส้นะคะต้องใส่ไส้ด้วยนะพี่นี่
ต้องใส่ไส้ด้วยเนาะ
ถึงจะอร่อย
วันนี้เรามาสี่สาวใช่ไหมสี่คนใช่ไหมหนุ่มคนเดียวเขาเขินนะ
อุ้ยพี่อยากเขินนะ หนูไม่เขินพี่เลย
แซวใหญ่ ไม่ต้องมีคันคูด้วย <laughs> แปลกใช่ไหม
เร่งวินตีตรงเป็น
เร่ง
ฮะ
ของไทย
เงินแต่ต้อง
เป็นเนี่ย
อ่ะเอาเป็นของมันเร่งวินตีตรง
เร่งเงินแต่ต้อง
อีเขามาย่อมใจย่อก็เอาตังไว้จู้ไว้ก็เอาไว้ใช้จ้ะเป็นห้องหางเร่งวินตีตรง
อ๋อเอา
เหมือน
มัน
เข้ามาเย้า
เรียกว่าไหนเลย เงินคำเข้านำนั่นหรอ
เงินคำเขานำ
มันเข้าขนำเนี่ย อันนี้กับวูชาจะได้มากค่ะ
อันนี้เมืองมันอ่ะ
ซื้อ
มึงมาหน้า <laughs> อยากไปชูชาไปไว้บ้านมากเลยเขาบอกว่าเข้
อุ้ยจับไล่ไหมพี่
จับได้
าแล้วก็อะไรนะ
ไปวันเอียงจับอะไรเนาะ
อีเขาอ่ะเร่งเขาอ่ะ
อีเข้าย่าแล้วก็นี่เก็บย่า
อีเขา
นี่เก็บ
แปลกนะคะไม่เคยเห็น
อ๋อมัน มาป่องกันเลยอ่ะมันจะกะ
มันปองไหมถึงว่าอีเงินเขาย่าแล้วก็อันนี้ซัมซื้อเก็บนะเนาะ
เก็บเร่งวินตีตรงเก็บ
เก็บอันนี้อันนี้ตัวนี้
นี่เก็บแล้วก็
ไว้ก็เอาไว้ใจ
อันนี้อันนี้เข้าอันนี้เก็บ
อันนี้
อ๋ออ๋อจือ
เข้าอันนี้เก็บอ๋ออันนี้เข้าไหมนะเนาะนี่เก็บไว้อันนี้ แล้วก็ขายดีมากด้วยแล้วก็เขาจะขายช่วงเย็นๆนะคะขายช่วงประมาณนี้แหละนะประมาณนี้กี่โมงอะ
ประมาณ5 โมงกว่า
ประมาณ5 โมงกว่านะคะ5 โมงกว่าก็ขายก็ถึงดึกๆนั้นนะ
สี่บาทนะพี่
ปีกินข้าวเส้นจังกิน
ขายถึง
ข้าวซอย
ข้าวซอยอ่ะบรรยากาศ
กี่โมงไม่รู้นะคะถ้าของหมดก็คื
ข้าวเส้นจังมาเลยเอาข้าวเส้นจัง
อเขาก็เลิกขายนั่นแหละต้องให้ของ
งงมากมาเลยกินข้าวเส้นจังกันเนาะ
ที่เขาขายนะหมดก่อนนะคะ กินแค่ครั้งมากินแค่ครั้งเดียวเราติดใจมากนะคะแล้วก็พาพี่นิกับนินมากินนะคะแต่ว่า คือเซอร์ไพรส์กลับมากพี่นี่เคยกินมากี่ครั้งแล้วคะร้านนี้
โอ้ตั้งแต่เด็กๆเลย
โอ้คือแบบว่า
ตั้งแต่เด็กๆเลย พี่กินตั้งแต่สมัยที่แม่ย่าเขาขายแล้วอะ
คือ
โอซาเราสองคนโอซา
คนที่แนะนำมากินเนี่ยครั้งเดียวนะคะ
พีคมากเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกจะแบบเราจะพาไปกินของอร่อยที่มันมีที่ขึ้นชื่อเนาะ
ตั้งเดิม
ที่ดั้งเดิมนะคะแต่พี่เขากับกิน
กินมานานก่อน
มา กินมานานกว่าเราอีกนะคะคือ
ค่ะ ก็
ก็พี่ต้องแบบแนะนำหน่อยเนี่ยแนะนำเราสองคนด้วยนะคะ
แนะนำหน่อยพี่มาที่นี่ทีไรพี่กินข้าวเส้นจางตลอดเลยพี่ก็ไม่รู้รสชาติอื่นเป็นยังไงเพราะพี่กินข้าวเส้นจางตลอดเลยเนาะ
โอ
เพราะว่าข้าวเส้นจางมีไส้
้ค่ะ ข้าวเส้นจางนี่คือเป็นจานเด็ดของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ไส้ทอดไส้ทอด จานเด็ดเลยนี่ไงนี่ไง
จานเด็ดนะโอ้มาแล้วค่ะ
โอ้สีแดงๆเลย
จานเด็ดแล้วค่ะ
นี่นี่นี่ค่ะ
อันนี้เป็นสีแดง
โอ
อันที่อ้ร่อยสุดก็ไส้ทอดนี่แหละเนาะ
ไส้ทอดนะคะ
อร่อยสุดก็ไส้ทอดนี่แหละนะคะ
กรอบ
จริงๆก็คือเวลามาเชียงตุงเนาะทุกคนก็จะไปร้านกาแฟไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนใหม่มาแบบเนี้ยดีแล้วแหละแบบมันแนะนำร้านดั้งเดิมแล้วอาหารของกินที่ชาวพื้นเมืองเรากินจริงๆอย่างเงี้ยเนาะชาวไทยขืนเรากินอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
กินก่อนแล้วนะ
กินก่อนเลย
ดูหน้าหอมนมก่อนกินก่อนแล้วนะ
เอ้ยน้องหอมหนุ่มเอาอะไรนะ
เนี่ย เอามันเจียเตี๋ยวอันนั้นมาพ้อง
เอามันเจีย ต้องกินแบบนี้นะคะ
กินแบบนี้นะ
นี่ ดูเราสองคนนะมองพี่
มองพี่เขาจ้องใหญ่เลยอะสองคนนี้จ้องใหญ่เลย
เหมือนจะกินเนื้อเลย
มันจะกิน ไม่ใช่คือน้ำซุปหอมมากเลยเนี่ยขนาดยังไม่มาถึงหูหลัง
หอมมาก
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้มาหูหลัง
เหมือนดูหลังอะ กับกุ๊กกับเจนเลย
เขาอุ้มใส่น้ำมันพงเลยอายิโนโมโตะ
อ๋อ
พี่หนูไม่ใส่อายิโนโมโตะเนาะ
อ๋อ ของน้องเอาอันพักโบนะ
เอา
เฮ้
ของหวานเยอะเอา
ผักกี้เนาะ ใส่ผักกี้ก่อนเลยเนาะ
ไปเรา
ผักกี้ก่อน
ให้ชมนะคะน้ำซุปของเขาที่นี่นะคะ
ผักส้มผักส้ม
นี่คือน้ำซุปใช่ไหม น้ำซุปนะคะ ส่วนมากจะเป็นข้าวเส้นเนาะข้าวเส้นใช่ไหมที่ขายดี
อ๋อข้าวเส้น
ข้าวเส้นนะคะ มืออาชีพเลย
ตั้งแล้ว
อืม
เนี่ยเนาะ
ต้นหอม
มันใส่
ต้นหอมนะคะ
ตอนนี้ไม่มีไฟค่ะโบเนาะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ช่างมัน
นี่น้ำมันพู
น้ำมันพูโอ้น้ำมันพูนะคะ
อุ้ยคือด้วย
อยู่จริงด้วย
ปู <laughs> ปูจริงด้วย แล้วก็จะมีใส่ผักส้มใช่ไหมอ๋อไส้ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ เขาใส่อันนี้เป็นทองอันนี้เป็นทองไส้เนี่ย
น้ำมันผูเอ้ย
มันใจเนี่ย
นี่ผักมียัง
เอาข้าวหมี
พักมีแห้ง
โอ้ผักหมี่แห้งนะคะมี
ข้าวหมีนี่เป็นข้าวใช่ไหม
ผักหมี่นี่เป็นผักอัน
ครับผม
ผักโว
ผักหมูแห้ง
ผักโวผักโวที่เขา เอาไปทอดแล้วก็มันแห้งนะคะ
ผักบัวแห้ง
อันใหม่เนี่ยก็จะนั้น
ไปตักแดดแห้งอันตังเนี่ยบอกจะไม่พอกันหนอน
ไม่อันนี้ก็จะหมดแล้ว
อืม
อืม พี่เอาเปรี้ยวๆหรือไม่เอา
เอาละ เขาจะอร่อยตรงไส้นะคะ ถ้าไม่ใส่ไส้นี้บอกว่าไม่อร่อยเลย
มันจะนึบนะ โอ้โหน้อยออกไปเลย
นะ
เพราะอันมันน้อยๆ
ถั่วพูนวยก็ขายนะ ถั่วพูนวยก็ขายนะคะร้านเนี้ย เฮงหามจ้ะเฮง1,500 จานนะคะ1,500 จานก็ประมาณ20กว่าบาท
เอาทั้งคนนะ
25เอ้ยใช่ป่ะ
ฮะ
25เนาะ
1,500จัด
20กว่า25 25 30อู้ถูกมากนะคะถ้าเป็นเงินไทยนะคะถูกมากเลยอันโต๊ะกระหือเนี่ย
25 บาท
เจ็ดเห
3 เอง 6 เพลง6 เพลง7 เพลง
เจ็ดเหก่อนเนาะ
7 เพลงป้านำเนาะ
<coughs> เขาคุ้งเขาเลยที
เดี๋ยวเสร็จไปนะ
<laughs> 7 เพลงนะคะ7,000 จานนะคะเรากินไป
อันนี้แอลหนุ่มๆตลอดเลยนะ
อิ่มมาก
ไม่ใช่นะ
<laughs> โอเคค่ะเรายังเหลืองบอยู่ประมาณ10,000นะจะไปกินอะไรต่อ <laughs> ต้องไปชมนะคะไปชม
ชอบ
ร้านอะไรไม่รู้ <laughs> เพราะว่า
พี่เราจะไปกินอะไรต่อต้องไปติดตามชมช่อง
นินินเชียงตุง
ใช่ค่ะใช่พี่นินินเชียงตุงนะคะ in Myanmar นะคะต้องไปติดตามช่อง
นินิน in Myanmar
นี้นะคะเหมือนฝนจะใกล้มาแล้วนะคะเราก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะคือวันนี้อิ่มกันไหมคะ
อิ่มมาก
อิ่มมากนะคะเงินไม่หมดนะคะห้ามกลับบ้านนะคะน้องหนุ่มต้องรอดีนะคะ
ใช่
โอเคค่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์
ปัจเจ
และกด Subscribe ให้เราทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะลาไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีสาวๆค่ะ
พี่ฝากร้านด้วยฝากร้านด้วย
ฝากร้านด้วยฝากร้านด้วยใช่ต้องฝากร้านอยู่
ร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงไหน
ฝากร้านด้วยนะคะร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหน
อยู่ จะตั้งนองตุงเรียบนองตุง
ริมหนองตุง ริมหนองตุงเลยนะคะแล้วก็ต้องมากินให้ได้นะคะร้านนี้เนาะจะย้ายร้านใช่ไหมโอ้จะย้ายร้านนะใช่ไหมคะร้านไปอยู่ย้ายไปอยู่ที่หน้าวัดนะคะหน้าวัดนะคะถ้ามาตรงนี้ไม่เจอนะคะก็ไปหน้าวัดเลยนะคะหน้าวัดก็
วัดจังวัด
ออกไปนิดเดียวนะคะ ค่ะ